ร้านอาหารอีสานเปิดใหม่ในระยอง เริ่มต้นแค่หลักสิบแต่จัดจานมาแบบเวอร์วัง และดูแต่ละเมนูใส่วัตถุดิบมาแบบจัดเต็ม วันนี้เรามากันที่ร้านมื้อแลงบรรยากาศดี
บรร
feel บ้านๆมีทั้งโซนด้านนอก โซนใต้ถุนและโซนบนเรือน มีพื้นที่แบ่งเป็นห้องๆเพิ่มความเป็นส่วนตัว และเมื่ออาหารมาเสิร์ฟทุกคนดูแต่ละเมนูจัดจานแบบติด glam คือถ่ายลง story ได้แบบไม่เขินนะและนี่จ้าตำมื้อแลงลงทุ่ง เครื่องแน่นมีขนมจีนพร้อมในจาน สัมผัสได้ถึงความเผ็ดจัดจ้านแบบ100%ขอลองกับเขาสักหน่อย บอกเลยว่าทำถึง จะเป็นปูนาสมุนไพรปลาช่อนย่าง หรือว่าหมูสามชั้นทอด ถ้ามาที่นี่อย่าสั่งแค่ตำให้สั่งของกินเล่นแกล้มเข้าไปด้วย เพราะว่าพอกินเข้าด้วยกันมันยิ่งเพิ่มความแซ่บความนัวเข้าไปอีก และต่อกันที่ขนมจีนซาวน้ำเสิร์ฟจานมาแบบนี้ไม่น่าเชื่อราคาแค่ 90 บาทเองทุกคน นั่งกินไปชมบรรยากาศด้านนอกไปบรรยากาศคือดีมาก
บรร
เบสมาช่วงประมาณ5โมงนะทั้งบรรยากาศและสถานที่คือติด
นะ
glam สุด ต่อด้วยพาข้าวมื้อแลงเขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลย มีป่นปลาร้ามีแจ่วบอง และมีแกงผักหวานไข่มดแดงเห็นแบบนี้ใครจะรอช้าคว้าช้อนซดน้ำยังไว
ขวา
กินแกมกับอะไรก็อร่อยฟินไปหมด จะเป็นผักสดไข่ต้มหรือว่าเป็นปลาทู คือรวมอยู่ในเซตพาข้าวมื้อแลงทั้งหมด กินแบบไม่สนว่าใครจะเดินผ่าน ต่อด้วยยำไข่ผำกุ้ง จานนี้คือยอมรับเลยว่าเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ารสชาติจะแซ่บจะลงตัวได้ขนาดนี้ แต่ละจานเข้าถึงรสชาติฉบับอีสานมากๆ กินเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นเดินถ่ายรูปชมบรรยากาศรอบร้าน ใครที่เป็นสายอีสานที่ชอบความติดแกรมแนะนำกับที่ร้านนี้เลย มื้อแลงใช้คำว่าจัดจ้านลงตัวจัดจานแบบตะโกนทุกวันตั้งแต่
ขอ เปิด
11 โมงถึง 5 ทุ่ม อยู่โซนกอกยายชาหนองน้ำเย็น แล้วมากินอาหารอีสานแบบติดแกรมกันนะ